สวัสดีครับ ผมเซลโจ้นะครับ วันนี้วันหยุด <laughs> ว่างๆก็เลยไปส่งแฟนที่ที่แมคโครมา แล้วก็เลยแวะเข้ามาที่โชว์รูม ก็ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรนะ ก็เลยกะว่าจะมาสอนวิธีการพับเบาะ รถแจ๊สว่า พับยังไงให้มัน สามารถนอนยืดขาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ นี่ก็จะเป็นแจ๊สคันนี้ฮะ แจ๊สเอ่อถ้าจำไม่ผิดก็ถ้าเป็นแจ๊ส จี เค หรือ จี อี นะฮะ หลายๆรุ่นเนี่ยก็สามารถพับเบาะแบบนี้ได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสอนวิธีการทำนะครับ อย่างแรกเราก็ เข้าไป พับดึงเบาะด้านหน้าเข้ามานะครับ แล้วก็ ปลดไอตัวหมอน อันนี้ ปึ๊บถอดออก ขั้นตอนต่อไป ยกเบาะหลังขึ้น ปึ๊บ ล็อกเอาไว้ก่อน แล้วเราก็ ดันเบาะ เอนเบาะตรงนี้ เอนตัวเบาะเนี่ยไปข้างหลัง ปึ๊บ ก็จะได้ ได้แบบ อ่า ประมาณอย่างนี้ นะครับ แล้วจากนั้นเราก็เอา ตัวนี้ ยกลงมา ปึ๊บ กดลงไป เนี่ยครับ เบาะมันก็จะต่อแบบนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วเราก็ดึงไอ้นี้ขึ้น ปรับไอ้นี้ลงมาเอนหน่อยนึง นี่ ทรงมันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ คล้ายๆโซฟาเลย นะครับ แล้วเราก็ขึ้นนั่ง ปึ๊บ สบายเลย เนี่ยครับ แล้วทำได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ทำได้ แล้วก็ทำแบบคล้ายๆ คล้ายๆฝั่งนี้เลย นะครับ ก็นั่งเล่นนอนเล่นได้ เอ่อ ช่องด้านข้างก็ใส่แก้วน้ำ ใส่แก้วเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ ก็นั่งเล่นเปิดหนังดูชิลๆดู Netflix ได้เลย คิดถึง คิดถึงตอนที่ ตอนที่ว่าไปเที่ยวทะเลหรืออะไรเงี้ย แล้วเราก็เปิดกระจกลง แล้วก็เปิดเพลงเบาๆฟัง แล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นๆ นั่งเล่นชิลๆริมหาดได้เลย อยากจะบอกว่าโหมด โหมดเนี่ยของ Honda Jazz อะเขาเรียกว่า Refresh Mode นะครับ ก็ นอนเล่นชิลๆได้เลย เนี่ยนี่ นอนสบายนะ ทำเป็นเล่นไป เอาจริงๆนอนสบายเลยนะ เอ่อ นอนเล่นชิลๆ สบายๆเลยไปปิกนิก คือเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดไปไปแคมป์หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องพกเต็นท์ไปเลย เราก็พกแค่พวกกระติกน้ำของกินขนมขนมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็พับเบาะแจ๊สอย่างเงี้ยนั่งเล่นนอนเล่นได้เลย เนี่ย สบายมากครับ โอเค เอ่อ ก็จะพามาชมประมาณนี้ ถ้าเกิดสนใจยังไงสอบถามได้ ทักเข้ามาที่เพจผมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ